ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ topic ที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่า ทำไมสังคมสูงวัยถึงเป็นแนวโน้มสำคัญของโลกเรานะครับ ในวันนี้นะครับการ คุยกันวันนี้เราจะแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกเราจะมองภาพใหญ่ก่อนก็คือภาพระดับโลกนะครับแล้วก็มามองย่อยลงในส่วนของที่เป็นภาพระดับอาเซียนรอบๆบ้านเรานะครับ ในระดับโลกนะครับในปี 2019 นะครับท่านรู้ไหมครับว่าโลกเรามีประชากรผู้สูงอายุครบ 1,000 ล้านคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ถือว่ามีประชากรผู้สูงอายุคิดเป็น 13.2% ของประชากรโลกทั้งหมดนะครับแล้วก็สหประชาชาติคาดการณ์ว่าในอีกประมาณสัก 20 ปีข้างหน้าคือปี 2040 นะครับประชากรผู้สูงอายุของโลกจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 1,700 ล้านคนหรือคิดเป็น 19% ของประชากรโลกทั้งหมด ถ้าถึงเวลานั้นนะครับก็นึกภาพดูนะครับว่าทุกๆ1คนจาก5คนก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับแล้วก็กราฟที่แสดงให้เห็นในสไลด์ชุดนี้นะครับจะมีระยะห่างระหว่างแต่ละช่วงเนี่ยอยู่ประมาณสัก50 ปีเริ่มต้นที่ปี 1970 นะครับจะเห็นว่าตอน 1970 เนี่ยตอนนั้นมีผู้สูงอายุทั้งโลกอยู่แค่ประมาณ 20,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ50 ปีถัดไปเพิ่มมาเป็น 500,000 กว่าคนนะครับแล้วก็อีก50 ปีถัดจาก นี้ไปนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็นถึงเกือบ9ล้านคนนะครับจะเห็นว่าประชากรผู้สูงอายุของโลกนี้ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดดเลยนะครับถ้าเรามองในระดับทวีปนะครับเราจะพบว่าทวีปเอเชียเนี่ยเป็นทวีปที่มีจำนวนผู้สูงอายุมากที่สุดในโลกเลยคือปัจจุบันมีอยู่ประมาณสัก500 กว่าล้านคนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยทวีปยุโรปซึ่งจะมีประชากรสูงอายุอยู่ประมาณสัก180 ล้านคนนะครับแต่ถ้าเรามองในแง่ของไม่ใช่จำนวนแต่มองในแง่ของสัดส่วนหรือเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะพบว่ายุโรปเนี่ยเป็นประเทศเป็นทวีปที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุมากที่สุดคือประมาณ 25% นะครับของประชากรทั้งหมดแล้วก็ตามมาด้วยอเมริกาเหนือคือประมาณ 22.6% นะครับ ตอนนี้ในโลกนะครับมีเพียงแอฟริกาประเทศเดียวเท่านั้นนะครับที่ยังไม่เข้าสู่สังคมสูงอายุนะครับนอกนั้นทุกทวีปเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงอายุคือมีประชากรของผู้สูงอายุเกิน 10% หมดแล้วทั้งนั้นนะครับถ้ามองในระดับของประเทศนะครับประเทศที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุสูงที่สุดในโลกเลยก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับปัจจุบันมี 34% นะครับพูดง่ายๆว่าเดินมา3คน1คนก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของจำนวนของผู้สูงอายุเราจะพบว่าประเทศจีนนะครับเป็นประเทศที่มีจำนวนผู้สูงอายุมากที่สุดในโลกนะครับคือมีประมาณ200กว่าล้านคนนะครับในปัจจุบันนะครับ เรื่องของจำนวนบางทีมันก็อาจจะไม่สำคัญเท่าความเร็วของการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมสูงวัยเพราะนั้นหมายถึงระยะเวลาในการที่เราจะมีเวลาเตรียมตัวเรื่องต่างๆนานาทางสังคมนะครับเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของสาธารณสุขให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับยิ่งเปลี่ยนแปลงไวเท่าไหร่นะครับก็จะไม่มีเวลาในการเตรียมมากขึ้นเท่านั้นนะครับจะเห็นได้ว่าประเทศในโซนเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีจีนหรือแม้แต่ประเทศไทยเองญี่ปุ่นนะครับมีอัตราการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมสูงวัยเร็วมากเทียบกับประเทศทางฝั่งตะวันตกยกตัวอย่างนะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับใช้เวลาการเปลี่ยนแปลงจากสังคมสูงวัยระยะที่1ไปเป็นระยะที่2เนี่ยนะครับใช้เวลาถึงประมาณ120ปีสวีเดนใช้ประมาณเกือบ100ปีนะครับแต่ในขณะที่โซนเอเชียอย่างญี่ปุ่นไทยเกาหลีจีนนะครับใช้เวลาเพียง 20-30 ปีเท่านั้นแสดงว่าอัตราการเร่งของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในโซนเอเชียสูงกว่าด้านทางฝั่งประเทศฝั่งตะวันตกเนี่ยถึง 3-4 เท่าเลยนะครับอันนี้ทำให้ประเทศโซนนี้ ปรับตัวได้ค่อนข้างจะ ยากเพราะว่ามีเวลาในการเตรียมตัวน้อยนะครับ ในส่วนของโซนอาเซียนเองนะครับรอบๆบ้านเราในปี 2019 นะครับอาเซียนของเราเนี่ยมีประชากรผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 60 ปีเนี่ยอยู่ประมาณ 70 ล้านคนหรือคิดเป็นประมาณ 11% ของประชากรอาเซียนทั้งหมดนั่นแปลว่าอะไรครับก็แปลว่าเรามีประชากรสูงอายุในอาเซียนมากกว่า 10% ก็หมายถึงว่าอาเซียนได้เข้าสู่สังคมสูงวัยเรียบร้อยไปแล้วนะครับแล้วก็ในปี 2019 เนี่ยนะครับเราพบว่ามี 4 ประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียนนะครับที่เข้าสู่สังคมสูงวัยเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับแรกเลยคือสิงคโปร์ครับตามมาด้วยไทยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเวียดนามแล้วก็มาเลเซีย แต่เราคาดว่าในภายในปีนี้ครับปี 2020 เนี่ยน่าจะมีอีก 2 ประเทศตามมาก็คืออินโดนีเซียแล้วก็พม่าที่จะเข้าสู่สังคมสูงวัยนะครับ ถามว่าเมื่อเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วไม่ว่าจะเป็นระดับโลกหรือระดับอาเซียนหรือแม้แต่ของประเทศเราก็ตามนะครับมันก็จะเกิดผลกระทบต่างๆตามมาหลายๆด้านนะครับเรามามองใน4ด้านนะครับอันแรกก็เป็นเรื่องของด้านสุขภาพนะครับก็จะมีผู้สูงอายุมากขึ้นก็จะมีคนที่ป่วยในกลุ่มอาการสูงอายุมากขึ้นอย่างเช่นมีโรคสมองเสื่อมมีภาวะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้เองได้หรืออาจจะมีเรื่องของโรคเรื้อรังต่างๆมากขึ้นเช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจอะไรต่างๆมากขึ้นซึ่งเหล่านี้ก็จะต้องการทรัพยากรทางด้านการแพทย์ในการดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้มากขึ้นมากมายนะครับถัดมาคือเรื่องเชิงสังคมนะครับเราก็จะพบว่าเราจะมีผู้สูงอายุที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆมีภาวะที่ต้องพึ่งพิงมากขึ้นเรื่อยๆติดบ้านติดเตียงมากขึ้นนะครับแล้วก็มีจำนวนผู้สูงอายุที่ จะต้องอาศัยอยู่เพียงลำพัง หรือไม่ก็อาศัยอยู่กับแค่คู่ชีวิตของเขาเท่านั้นนะครับ เนื่องจากสังคมในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนจากครอบครัวใหญ่ๆกลายเป็นครอบครัวเดี่ยวๆเล็กลงเล็กลงงั้นสมาชิกครอบครัวก็จะน้อยลง ก็จะทำให้ ผลตามมาก็คือไม่มีผู้ดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายความช่องว่างระหว่างวัยที่มัน มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะเรียกว่าเอจิซึมก็คือมีการแบ่งแยก มีการเหยียดวัยกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ เรียกว่า abuse ผู้สูงอายุหรือการใช้ ละเมิดสิทธิผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของเชิงทางเศรษฐกิจนะครับ เราจะพบว่าสัดส่วนของวัยแรงงานต่อวัยสูงอายุเนี่ยพูดง่ายคือวัยแรงงานที่หาเลี้ยงประเทศเนี่ยจะมีสัดส่วนน้อยลงเมื่อเทียบกับผู้สูงอายุนะครับ จะทำให้อำนาจการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยลดลงนะครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางการแพทย์เพิ่มขึ้นที่ต้องใช้จ่ายนะครับ ส่วนเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยเนื่องจากผู้สูงอายุก็จะมีข้อจำกัดต่างๆ ทั้งร่างกายจิตใจสมองเนี่ยนะครับ เรื่องทางสภาพแวดล้อมต้องมีการปรับตัวนะครับ ต้องดูเรื่องของ การออกแบบเพื่อคนทุกวัยหรือที่เราเรียกว่า universal design เนี่ยมากขึ้น แล้วเราต้องการ สภาพสังคม สภาพชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุมากขึ้น ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกมากมายเลยนะครับ ดังนั้นท่านคงจะเห็นแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมสูงวัยมันกระทบเรื่องหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงอันนี้มันเร็วมากในโซนอาเซียน และก็โซนเอเชียรวมทั้งประเทศไทยด้วย ดังนั้นเรามีเวลาไม่มาก ดังนั้นเราทุกคนเนี่ยคงจะต้องใส่ใจกับการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมสูงวัยร่วมมือกันเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อรองรับสังคมสูงวัยในอนาคตอันใกล้ที่จะ รุนแรงแล้วก็หนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ